ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาดู channel นี้นะครับ 2T and Dirt Channel นะฮะ ก็นี่ถ่ายบรรยากาศหมอกให้ดูนะครับ ตอนเช้าๆนะฮะก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มารีวิวหมอกอย่างเดียวนะ เนี่ยเห็นไหมหมอกสวยๆ เรามารู้จักคันนี้ดีกว่าคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมชื่ออะไร Honda XR XR 250 สตาร์ทเท้าระบบเดียวนะครับ สตาร์ทระบบเดียว ก็คันนี้เป็นรถส่วนตัวผมเองนะครับ คันนี้ไม่ขายนะครับ อันนี้เป็นคันโปรดผมเลย ก็ แถบภาคเหนือโซนภาคเหนือเนี่ย เล่นกันเยอะมาก รุ่น XR 250 หรือ XR 400 เนี่ย เพราะว่า ตอบโจทย์เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปป่าไปเขานั้นที่มีหมอกขึ้นได้เยอะอย่างนั้นอ่ะโหขึ้นสบายแน่นอน คือ ที่มันน่าสนใจคือแบบมันเป็นรถเก่านะ ทรง ก็ไม่ได้ร่วมสมัยมากมาย ออกไปทางคลาสสิก ก็ดูแล้วเพลินๆดี ก็ไม่เบื่อนะครับ แล้วถังพลาสติกนะครับรุ่นนี้ ล้มนี่ไม่ต้องกลัวบุบนะ <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวแตกนะครับ แต่ไม่แตกง่ายๆหรอกมันหนาอยู่เนาะ อ่ะเรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่า ล้อหน้า 21 ล้อหลัง 18 นะครับ ขนาดยางก็ 80/100 ยางหน้าเป็นยางผมใช้ยี่ห้อ Quick นะครับ ส่วนยางหลัง 110/100 ผมใช้ยางดูโร่นะฮะ โดยปกติเขาจะใช้ Quick Quick หรือดูโร่ดูโร่นะฮะ แต่พอดีผมอยากจะลองดูว่า เฮ้ยมัน น่าสนใจไหม มันก็โอเคนะครับ แต่ยอมรับว่ายาง Quick จะนุ่มกว่า เหมาะสำหรับใช้เป็นยางหน้า ดูโร่เนี่ยแข็งกว่านิดหน่อย เอาไว้ตะกุยได้นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยว มาดูใกล้ๆดีกว่า รถผมก็ไม่แต่งอะไรมากครับ สีขาว มันจะมีแต่งสติกเกอร์เสียมากกว่านะคันนี้เนาะ เน้นสติกเกอร์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่า รอยแผลเขาก็เยอะเนาะ เพราะว่าเป็นสายลุย เห็นไหมข้างหน้าก็สติกเกอร์นั่นเลย ตอนนี้บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆถ่ายบรรยากาศให้ทุกๆคนในที่เข้ามาดูchannel นี้นะครับ ได้เจอกับธรรมชาติทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวเนี่ย อาจจะเจอที่เด็ดกว่านี้ก็ได้ ผมจะไปเที่ยวทั้งทางเรียบและทางฝุ่นนะครับ ฝากกดติดตามกดอะไรด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว ส่วนเข้ามาเรื่องกันต่อ ท่อแต่งเนี่ยเป็นท่อไทยนะครับ คอนี่คอเดิม อันนี้ท่อไทยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาไปปื๊บถึงเนี่ย แต่พอดีที่ได้มาเนี่ย มันท่อมันปากมันเล็กเกินไป ผมก็เลยแบบขยายแบบดูดิ มั่วๆเลยอะปกติปากมันเล็กแค่เนี้ย เสียงเวลากดคันเร่งปั๊บ ผมรู้สึกว่ามันแผดมาก โดยเฉพาะในป่าเนี่ย มันทำให้ผมแบบแสบหูครับ ผมก็เลยต้องขยาย รู้สึกว่าเสียงแน่นขึ้น ทุ้มขึ้น รู้สึกว่ามีแบบ จะว่าเหมือนมีแบบเสียง backfire เสียงตดเนี่ยเยอะขึ้น โล่งขึ้น ขี่สนุกขึ้นครับ มาต่อกันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแล้วกันเนาะ รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลย สตาร์ทเนี่ยมันจะมีวิธีของเขานะฮะ ก็เนี่ยเวลาสตาร์ทปั๊บเนี่ย สายเนี่ยมันจะคู่กับวาล์วเนี่ย เส้นวาล์วตรงนี้ เส้นวาล์วตรงนี้ มันจะเหมือนแบบเป็นตัวกดวาล์วฮะทำให้รถสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ มันจะมีวิธีของเขานะฮะ ก็อาจจะกดประมาณแบบว่า เดี๋ยวดูแล้วกัน อ่ะ กดไปก่อนหนึ่งกึก ขึ้นมาสุด เรียบร้อยชักจุ๊บเลย เดี๋ยวเบิ้ลสักนิดนึงเนาะ กลางทุ่งนา บรรยากาศดีๆนะฮะ เรียบร้อย ก็ ถ้าไหนสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองหาดูครับ ราคาก็ ไม่ค่อยแพงแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพของเขานะครับ ว่าอยู่เท่าไหร่ ผมก็บอกได้ก็ประมาณ อยู่ที่สภาพก่อนเลยนะ 30,000 ต้นๆ ยัน 60,000 กว่า อันนี้หมายถึงว่าตัว R นะครับ แต่ถ้ามีสรรพสามิตนี่ผมก็ คงว่าคงแพงกว่านั้นนะเนาะ ก็ ลองหากันดูถือว่าเป็นวิบากที่น่าสนใจ แต่ขอพูดเลยอย่างหนึ่ง <laughs> ยังไงก็แรงกว่า วิบากเจ้าตลาด ของทั้งสองค่าย ทั้งแดงทั้งเขียวนะครับ แรงกว่าแน่นอน ทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องของโช้คหน้านี่อาจจะด้อยกว่า เพราะว่าของเขาเป็น upside down โอเคนะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิป แล้วก็ดูหรือจะไล่ดูคลิปในช่องก็ได้ฮะ ตอนนี้ก็จะมีแบบ
คลิปใหม่ๆนะครับ
มาอัปเดตลงเสมอนะครับ อาจจะเป็นรถที่ หลายๆท่านรู้จักและไม่รู้จัก ซึ่งแต่ละคันนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ